ในปัจจุบันนี้นะคะมีวิตามินตามท้องตลาดหลายยี่ห้อเลยนะคะ แต่จะดีกว่าไหมคะถ้าเราจะรู้ว่าวิตามินตัวไหนสูตรไหนเนี่ยดีแล้วก็เหมาะกับเราจริงๆนะคะ วันนี้นะคะแพนก็พาทุกคนมาหาคำตอบกับศูนย์ Personalized Medicine ที่สถาบันสุขภาพและความงามTRIAค่ะ และตอนนี้แพนก็อยู่ที่ศูนย์ Personalized Medicine กับคุณหมอพิมพ์นะคะ ก็อยากจะขอให้คุณหมอช่วยเล่านิดนึงค่ะว่าที่ศูนย์ของเราให้บริการสุขภาพด้านใดบ้างคะ
ค่ะที่ศูนย์ Personalized Medicine นะคะเราก็จะให้บริการในเรื่องของอาหารเสริม
อื
ค่ะที่เป็นเฉพาะบุคคลเลยนะคะนี่คือจุดเด่นของเราก็คือเริ่มต้นถ้าคนไข้มีความสนใจอะค่ะเราก็จะแนะนำให้ตรวจนะคะไม่ว่าอย่างเช่นในการตรวจเลือดก่อนเช่นดูในภาวะของการขาดในเรื่องของฮอร์โมนนะคะมีเกินหรือขาดหรือในเรื่องของสารโลหะหนักนะคะหรือจะเป็นในส่วนของวิตามินเกลือแร่นะคะนอกจากนี้เราก็ยังดูในเรื่องของ
ม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
DNA ซึ่งจะเป็นการจะป้ายจากตรงบริเวณกระพุ้งแก้มนะคะของเราก็สามารถดูได้ว่าโอเคเรามีอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีบางโรคที่เราสามารถที่จะป้องกันได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการสกรีนนิ่งหรือการตรวจเพื่อป้องกันในเบื้องต้นค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ทำไมวิตามินสูตรเฉพาะบุคคลถึงสำคัญกับเราคะ
แน่นอนนะคะสุขภาพของคนเราแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะมีความบกพร่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนหรือว่าโลหะหนักหรือว่าในเรื่องของ
ค่ะ
วิตามินเกลือแร่ที่แตกต่างกันนะคะทีนี้ถ้าในศูนย์ของเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญที่จะดูแลแล้วก็มีการตรวจที่สามารถที่จะหาหรือค้นพบได้ว่าคนไข้เนี่ยมีความบกพร่องยังไงที่ชัดเจนสำหรับบุคคลนั้นนะคะเขาก็จะได้รับการรักษานะคะหรือการดูแลที่เป็นอาหารเสริมและวิตามินที่เฉพาะจริงๆสำหรับคนไข้เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการได้วิตามินที่เกินหรือว่าขาดหรือน้อยเกินไปค่ะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ จะเห็นว่าปัจจุบันนี้วิตามินตามท้องตลาดมีเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะซื้อมารับประทานเองเป็นไปได้ไหมคะ
ค่ะในเรื่องของการที่คนไข้จะไปซื้อนะคะวิตามินหรืออาหารเสริมหมอก็อยากจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยถ้าตัดสินใจที่อยากจะทานหรือดูแลเนี่ยให้มาตรวจสุขภาพก่อนดีกว่าในเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะวิตามินเฉพาะบุคคลเหมาะกับใครบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะวิตามินที่เฉพาะบุคคลเนี่ยจะเหมาะทั้งทุกเพศทุกวัยนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุหรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะในบางครั้งเนี่ยเราจะพบว่าเด็กเนี่ยก็มีภาวะที่ขาดหรือบกพร่องในเรื่องของวิตามินหรือต้องการในเรื่องของอาหารเสริมหรือวิตามินเสริมด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยกลางคนหรือเป็นผู้ใหญ่หรือวัยสูงอายุเนี่ยสามารถก็จะมาตรวจได้ทุกวัยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดร.อ๋อนะคะเภสัชกรประจำไตรยาของเราค่ะอยากที่จะให้ดร.ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรามีความพร้อมยังไงในห้องแลบและห้องปรุงยาของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะแผนกเภสัชกรรมไตรยานะคะแล้วก็มีความพร้อมนะคะในด้านการผลิตยาแล้วก็ปรุงยาแล้วก็มีห้องแลบวิจัยด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งในห้องปรุงยาของเรานะคะเราก็จะมีการควบคุมอุณหภูมินะคะให้เหมาะสมมีการควบคุมความชื้นนะคะเพื่อให้ไม่ให้ยาชื้นเกินไปนะคะแล้วก็มีการควบคุม
ค่ะ
particles นะคะอนุภาคต่างๆเราก็จะไม่ให้เกินตามที่มาตรฐานในการผลิตยากำหนดไว้ค่ะ
งั้นเราก็มั่นใจได้ว่าวิตามินที่ออกมาจากห้องปรุงยาของไตรยาเราค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยสูงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเราสามารถมั่นใจได้นะคะว่าวิตามินเฉพาะบุคคลที่ผลิตโดยห้องยาไตรยานะคะมีคุณภาพและความปลอดภัยที่สูงมากนะคะเพราะว่าเรามีการควบคุมนะคะตั้งแต่วัตถุดิบค่ะเราก็จะมีการคัดเลือกวัตถุดิบนะคะที่มีมาตรฐานพรีเมียมเภสัชกรนะคะจะต้องมีการตรวจสอบ Certificate of Analysis นะคะก็คือเป็นใบวิเคราะห์วัตถุดิบนะคะว่าได้มาตรฐานจริงๆมีความปลอดภัยสูงนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานเหล่านี้นะคะมาปรุงยาตามใบสั่งแพทย์นะคะซึ่งการผลิตยาเฉพาะบุคคลแปลว่าแต่ละบุคคลนะคะจะได้รับการตรวจเลือดนะคะแล้วแพทย์ก็สามารถที่จะทราบได้ว่าในระดับเลือดของแต่ละบุคคลนะคะมีระดับวิตามินที่ควรจะเสริมเติมมากน้อยแค่ไหนพอเราได้รับใบสั่งแพทย์มาแล้วนะคะเภสัชกรก็จะมาผลิตยาที่ห้องผลิตยาพอหลังจากนั้นที่เราผลิตยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มีการแนะนำนะคะการรับประทานวิตามินนะคะให้ตรงตามที่แพทย์สั่งค่ะ
อืมค่ะ และที่ศูนย์ Personalized Medicine ไตรยานะคะแพนก็ได้รับคำแนะนำและก็การดูแลที่ดีมากๆเลยจากคุณหมอนะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าวิตามินสูตรไหนเป็นวิตามินที่เหมาะสมกับเราจริงๆเหมือนกับที่แพนได้รับในวันนี้นะคะแพนก็แนะนำให้มาใช้บริการที่นี่เลยค่ะ